ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเรื่องหลอนๆเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะถูกเชื่อมโยงกับตำนานความเฮี้ยนหลายรูปแบบ เป็นเรื่องเล่ากันมา ก็ไม่รู้ค่ะว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกหรือว่าอันไหนจะเป็นเพียงแค่กุศโลบาย บางเรื่องเอามาทำเป็นหนังเป็นซีรีส์เป็นการ์ตูนชวนหลอนก็มีเยอะ แต่ในบรรดาเรื่องเล่าวิญญาณหลอนๆทั้งหลายเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกค่ะ ที่จะมีเค้าโครงมาจากบุคคลในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นที่มีตัวตนอยู่จริง คลิปนี้ค่ะเราจะลงกันไปที่เกาะคิวชูนะคะไปที่ศาลเจ้าดาไซฟุ fukuoka กันค่ะ ใครที่เคยดูหนังจูจูสึไคเซนหรือว่ามหาเวทผนึกมารมันจะมีอยู่ part หนึ่งนะที่ไปเกี่ยวพันกับเทพ tenjin หรือว่าเทพเจ้าแห่งการเรียนรู้ของญี่ปุ่น นี่คือหนึ่งในบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยนะคะแต่กลับต้องพบจุดจบชีวิตที่แสนเศร้าสุดท้ายก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาตสุดเฮี้ยนที่ว่ากันว่าทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมามากมายค่ะ และทอล์คกะจิ๊บคลิปนี้นะคะเราจะคุยกันถึงตำนานวิญญาณเฮี้ยนที่มีตัวตนอยู่จริงของสุกุวาระโนะมิจิซเนะกันค่ะ จิ๊บว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในวรรณกรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะคะกับคำว่า Onryo น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วล่ะ Onryo ก็คือวิญญาณชั่วร้ายที่ทำให้เกิดหายนะเกิดเพศภัยร้ายแรงขึ้นค่ะ เป็นวิญญาณของคนที่มีความแค้นสะสมมีความเกลียดชังแบบสุดๆจนกลายเป็นวิญญาณชั่วร้ายยิ่งแค้นมากแค่ไหนก็จะยิ่งเพิ่มพลังความน่ากลัวและความร้ายกาจมากขึ้นเท่านั้น จริงๆแล้วทอล์คกับจิ๊บเนี่ยเคยคุยถึง1ใน3 Onryo ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็คือวิญญาณอาฆาตกับเนินฝังหัวไทระโนมาซาคาโดะแถวสถานีโตเกียวไงมาวันนี้ค่ะถึงคิวของอีกหนึ่ง Onryo อย่างที่โปรยกันไว้ก็คือเทพแห่งการศึกษาสุกุวาระโนะมิจิซเนะค่ะ ย้อนกลับไปในยุคเฮอันกันก่อนค่ะมิจิซเนะแห่งตระกูลสุกุวาระเขาเกิดในปีคศ845นะคะตระกูลสุกุวาระของเขานี่คือมีเทือกเถาเหล่ากอเป็นนักปราชญ์เป็นนักวิชาการมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะจนได้รับตำแหน่งพิเศษที่เรียกว่าอาซอนหรือว่าอาซงก็คือบรรดาศักดิ์ขุนนางในระบบคาบาเนะ8ตำแหน่ง ขยายความให้ฟังกันก่อนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยระบบคาบาเนะมันมีมานานมากแล้วนะมีมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่5ช่วงยุคอาสุกะจนถึงปลายศตวรรษที่7ค่ะระบบคาบาเนะก็คือชื่อตำแหน่งที่สืบทอดกันมาในระบบขุนนางนั่นแหละแสดงให้เห็นถึงหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์รวมถึงบ่งบอกฐานะทางสังคมและการเมืองของบุคคลในยุคนั้นค่ะ พอหลังปฏิรูปไทกะในปีคศ684ค่ะจักรพรรดิเทนมุก็ปฏิรูปสถาปนาระบบตำแหน่งขุนนางขึ้นมาใหม่เป็นระบบตำแหน่งคาบาเนะ8ตำแหน่งที่เรียกกันว่ายาคุสะโนะคาบาเนะในจำนวน8ตำแหน่งนี้นะคะมาฮิโตะถือเป็นอันดับ1ค่ะตำแหน่งที่2ก็คืออาซอนซึ่งก็คือตำแหน่งที่ตระกูลสุกุวาระได้รับค่ะ จิ๊บอยากให้ดูผังวงวานกันก่อนเอาแค่แบบให้เห็นภาพกันนะคะว่าตระกูลสุกุวาระนี่แบบจะเก่งจะวิชาการอะไรกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อเลยนะคือถ้าหากว่าสืบสาแหรกย้อนกลับไปก่อนที่มิจิซาเนะจะเกิดค่ะปู่ของเขาก็คือคิโยโทโมะเป็นถึงขุนนางชั้น3นะคะแล้วก็เป็นถึงเจ้ากองมหาวิทยาลัยอารมณ์ก็น่าจะเหมือนรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาในตอนนี้นะ พ่อของมิจิซาเนะเนี่ยคือโคเรโยชินอกจากจะเป็นถึงขุนนางชั้น3แล้วนะคะก็ยังเปิดโรงเรียนกวดวิชาในคฤหาสน์ของตัวเองที่เมืองคูอาบาระอีกด้วยค่ะเมืองคูอาบาระเนี่ยอยู่ในเกียวโตนะอารมณ์แบบเป็นติวเตอร์ในโรงเรียนกวดวิชาเคมีอาจารย์อุอะไรประมาณนั้นใครที่อยากจะสอบเข้าโรงเรียนหลวงอยากจะเป็นข้าราชการในวังมาทางนี้เดี๋ยวฉันจะติวให้เอง ส่วนมิจิซาเนะเนี่ยเป็นลูกคนที่3ของโคเรโยชินะคะนี่ก็เก่งอะไรนักหนาก็ไม่รู้เป็นเทพเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเป็นสุดยอดแห่งการแต่งกลอนตั้งแต่อายุ5ขวบหลังจากที่เรียนจบจากโรงเรียนหลวงก็คือมหาวิทยาลัยในปี870ตอนนั้นอายุ25ปีก็เข้าไปรับใช้ในวังในฐานะนักวิชาการหรือว่าราชบัณฑิตก็เติบโตในวงราชการมาเรื่อยๆด้วยความที่เขาเก่งทางด้านภาษาจีนก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้แต่งเพลงกลอนก็เยี่ยมค่ะก็เลยทำให้ฟูจิวาระโนะโมโตซึเนะแห่งตระกูลฟูจิวาระซึ่งก็เป็นขุนนางในราชสำนักผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจผูกขาดตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลในยุคเฮอันมากเรียกเลยค่ะให้มิจิซาเนะเนี่ยมาแต่งกลอนให้เลยชื่อเสียงในความเป็นนักปราชญ์เรื่องแต่งกลอนอักษรภาษาการศึกษาคือเลื่องลือมากนะคิดดูว่าถึงขั้นที่ว่าจักรพรรดิเนี่ยเรียกให้ไปรับงานเขียนกลอนให้จักรพรรดิด้วย พอพ่อก็คือโคเรโยชิตายค่ะมิจิซาเนะก็ได้สืบทอดโรงเรียนกวดวิชาต่อจากพ่อและในปี877ตอนนั้นอายุ32ปีเองนะได้เป็นศาสตราจารย์ด้านอักษรศาสตร์ในกองมหาวิทยาลัยแล้วอ่ะซึ่งนี่ก็ถือเป็นตำแหน่งสูงสุดสำหรับนักประวัติศาสตร์ในสมัยนั้นเลยค่ะ พออายุได้ 41 ปีในปี 886 นะคะ มิจิซาเนะเนี่ยถูกส่งให้ไปเป็นผู้ว่าราชการในดินแดนซานุกิน่าจะเป็นธรรมเนียมเหมือนแบบถูกส่งไปรับราชการในต่างจังหวัดสักสมัยหนึ่งก็คือประมาณ 4 ปีทำงานแบบข้าราชการเลยค่ะนั่งว่างกว่าเดิมอีกมีเวลาเขียนกลอนแต่งกลอนส่วนตัวไปแบบชิลๆงานไม่มีอะไรมากค่ะแค่คอยสอดส่องดูว่าไอ้คนนี้ทำงานเป็นยังไงไอ้นั่นขี้เกียจไหมแล้วก็คอยส่งข้อมูลให้กับทางวังเนี่ยตบรางวัลหรือว่าลงโทษตามสมควร แต่ช่วงที่ประจำการอยู่ที่ซานุกิเนี่ยปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอย่างหนึ่งค่ะก็คือเหตุการณ์อโคในปี 888 เป็นความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงต้นยุคเฮอันของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ช่วงนั้นจักรพรรดิอุดะนะคะขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานค่ะ มันด้านมีเรื่องความไม่ชัดเจนกับฐานะในวังของฟูจิวาระโนะโมโตซึเนะก็คือตำแหน่งคัมปะกุ จิ๊บสรุปให้เห็นภาพกันก่อนค่ะ คือในยุคนั้นนะตระกูลฟูจิวาระนี่คือใหญ่คับฟ้าเลยนะคะ ตระกูลฟูจิวาระเนี่ยจะใช้วิธีการดองค่ะ โดยการสืบทอดกับราชสำนักด้วยการให้ลูกสาวเนี่ยไปแต่งงานกับจักรพรรดินั่นเป็นเหตุผลหลักเลยนะคะที่ทำให้ตระกูลฟูจิวาระเนี่ยได้ครองความเป็นใหญ่มีอำนาจมากในยุคเฮอันค่ะ แต่ว่าจักรพรรดิอุดะเนี่ยเป็นลูกชายของจักรพรรดิโคโคะซึ่งเป็นผู้ปกครองเพียงไม่กี่คนในยุคนั้นที่แม่ไม่ใช่สมาชิกตระกูลฟูจิวาระค่ะ ในช่วงแรกของรัชสมัยของจักรพรรดิอุดะโมโตซึเนะหัวหน้าตระกูลฟูจิวาระเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งคัมปะกุนะหรือว่าที่ปรึกษาหลักค่ะ ซึ่งอำนาจของเขาเนี่ยสามารถออกคำสั่งแทนจักรพรรดิได้เลยนะ ทางจักรพรรดิก็เห็นแล้วว่าโอ้โหอย่างนี้ฟูจิวาระอันตรายอยู่เหมือนกันนะ ก็อยากจะลดอำนาจตระกูลฟูจิวาระลงค่ะ ตอนที่เกิดความขัดแย้งในเหตุการณ์อโคในปี 888 michizane เนี่ยอารมณ์แบบอยู่ข้างจักรพรรดิอุดะนะ เขาเป็นคนที่คานอำนาจกับตระกูลฟูจิวาระแบบสุดๆเลยค่ะ เขาได้ส่งหนังสือประณามไปที่ฟูจิวาระโนะโมโตซึเนะด้วย ทีนี้ค่ะพอครบวาระเป็นผู้ว่าที่ซานุกิ 4 ปีละ michizane เนี่ยก็กลับเข้ามาประจำการที่วังหลวง กลับมาคราวนี้นะ คือใหญ่มาก เป็นที่ปรึกษาที่จักรพรรดิอุดะไว้วางใจที่สุดค่ะ ในปี 891 ค่ะ ฟูจิวาระโนะโมโตซึเนะตาย ตอนนั้นจักรพรรดิอุดะพยายามรวบรวมอำนาจของตัวเองนะ เพื่อตัดกำลังของตระกูลฟูจิวาระ ตัดได้ต้องตัดอย่าปล่อยให้เป็นเสี้ยนหนาม ก็ส่งให้พวกคนสนิทของฟูจิวาระโมโตซึเนะเนี่ยไปรับราชการอยู่ในต่างจังหวัดอันไกลโพ้นเลยค่ะ ส่วนตำแหน่งในวังก็ตกเป็นของตระกูลเชื้อสายจักรพรรดิอีกสายก็คือตระกูลมินาโมโตะ แต่ตำแหน่งคัมปะกุก็ยังอยู่นะ เพียงแต่จักรพรรดิอุดะเนี่ยเลือกที่จะใช้ที่ปรึกษาที่ตัวเองเลือกเองจากสมาชิกในตระกูลขุนนางญี่ปุ่นที่ด้อยโอกาสมากกว่า suguwara โนะมิจิซึเนะก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับโอกาสนั้นค่ะ อย่างที่บอกนะว่าเขาเนี่ยคือมือขวาคนสนิทของจักรพรรดิอุดะ ไว้วางใจสุดๆค่ะ ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วติดจรวดรถไฟความเร็วสูง 8 สปีดภายใน 5 ปีค่ะ จนได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีฝ่ายขวา ซึ่งก็ว่ากันว่านี่คือตำแหน่งสูงสุดในราชสำนักแล้วค่ะ ยุคนั้นนะคะเป็นยุคที่เอาปรัชญาคำสอนแล้วก็วัฒนธรรมของขงจื้อจากจีนมาเยอะมากเลยค่ะ michizane เนี่ยก็ถูกแต่งตั้งให้ครองหลายตำแหน่ง รวมถึงเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำราชวงศ์ถังอีกด้วย แน่นอนนะคะว่าการเติบโตของ michizane แห่งสึกุวาระเนี่ยก็ทำให้ขุนนางโดยเฉพาะหัวขบวนของตระกูลฟูจิวาระอย่างฟูจิวาระโนะโทคิฮิระรัฐมนตรีฝ่ายซ้าย ซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ michizane เนี่ยไม่พอใจแล้วก็แค้นมากออกลูกอิจฉาว่าอย่างนั้นแหละ คือพวกฟูจิวาระเนี่ยเขาก็มองเลยนะว่า michizane เนี่ยเป็นแค่นักวิชาการที่ไม่ได้เป็นขุนนางชั้นสูง มันก็ไม่ควรนะที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งชั้นสูงขนาดนี้ ถึงแม้จะได้รับตำแหน่งเอกอัครราชทูตของญี่ปุ่นประจำราชวงศ์ถังนะคะ แต่ว่าในปี 894 ค่ะ michizane กลับเป็นคนที่ออกตัวเรียกร้องให้ยกเลิกการเจริญสัมพันธ์ทางการทูตกับราชวงศ์ถังซะเองค่ะ เหตุผลมีไหม มีสิ มันก็ฟังดูมีน้ำหนักดีนะ michizane เนี่ยให้เหตุผลว่าเราถอยห่างจากราชวงศ์ถังกันก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ราชวงศ์ถังอยู่ในยุคถดถอยแล้วแต่มันก็มีคนแอบจับผิดนะว่ามันอาจจะมีเหตุผลลึกกว่านั้นไหม ก็คือ michizane เนี่ยเขาเขียนภาษาจีน เก่งอักษรจีนจริงค่ะ แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเขาน่าจะพูดจีนไม่ได้นะ ไอ้ตำแหน่งเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำราชวงศ์ถังเนี่ยวันดีคืนดีอาจจะถูกขอให้เป็นล่ามในการเจรจาพูดคุยก็ได้ไง แล้วถ้าวันนั้นเนี่ยพูดไม่ได้ มันก็อาจจะเสียหน้าได้นะ ความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตของ michizane เริ่มมาให้เห็นแววแล้วค่ะพอถึงช่วงเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยจักรพรรดิอุดะเนี่ยมอบอำนาจให้กับลูกก็คือจักรพรรดิไดโกะขึ้นแทนค่ะโดยให้ฟูจิวาระโนะโทคิฮิระลูกชายของฟูจิวาระโนะโมโตซึเนะคัมปะกุผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะให้คนคนนี้เนี่ยมาเป็นเซตโชคอยช่วยเหลือพระจักรพรรดิที่ยังทรงพระเยาว์แทนค่ะก็เริ่มเลยค่ะพอได้เป็นเซตโชปุ๊บนะก็เริ่มใส่ร้ายป้ายสี michizane คู่แข่งทางการเมืองของตัวเองยุแยงตะแคงรั่วให้จักรพรรดิไดโกะมอง michizane ไม่ดีสารพัดเลยเนี่ยพระองค์ข้าว่าตอนนี้นะ michizane กำลังพยายามทำตัวเก่งเกินหน้าเกินตาพระองค์ผู้ครองแผ่นดินอยู่นะข้าได้ยินมาแว่วๆนะว่า michizane เนี่ยกำลังวางแผนจะโค่นบัลลังก์จักรพรรดิด้วยนะ จักรพรรดิไดโกะฟังแล้วก็หูเบาสุดๆค่ะเชื่อเลยไม่ถามไม่ตรวจสอบอะไรเลยปี 901 พระองค์ออกคำสั่งลดยศตำแหน่งของ michizane ให้เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ธรรมดาแล้วก็เนรเทศส่งไปประจำที่ดาไซฟุในดินแดนชิคุเซนซึ่งก็คือจังหวัด fukuoka ภูมิภาคคิวชูในปัจจุบันนี้ค่ะ ว่ากันว่าตอนที่ michizane เนี่ยถูกเนรเทศไปที่เกาะคิวชูนะจักรพรรดิอุดะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทรงลาผนวดแล้วค่ะถึงขั้นตกใจนะแล้วก็ได้ส่งคำร้องไปหาจักรพรรดิไดโกะลูกชายเพื่อขอให้ละโทษเนรเทศค่ะแต่กลับโดนคนในตระกูลฟูจิวาระเนี่ยขัดขวางก็ทำให้คำร้องที่ให้ละโทษเนรเทศเนี่ยมันไปไม่ถึงจักรพรรดิไดโกะก็เลยทำให้ michizane ถูกเนรเทศในที่สุด ขณะที่สุกุวาระโนะ michizane ถูกเนรเทศไปยัง dazaifu เกาะคิวชูเขาต้องทำงานหนักมากค่ะแล้วก็ถูกคุมขังเยี่ยงนักโทษแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ชีวิตและจิตใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และหลังจากที่ถูกเนรเทศไปอยู่ที่ dazaifu ได้เพียง2ปีในปี 903 ค่ะ michizane ตอนที่อายุ 59 ปีซึ่งสุขภาพทรุดโทรมอยู่แล้วนะคะก็ตรอมใจสิ้นลมจากโลกนี้ไปค่ะเหลือทิ้งไว้แค่เพียงน้ำตาและแรงอาฆาตเท่านั้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นแห่งหายนะที่แท้จริง เพราะหลังจากที่มิจิซาเนะตายไปแล้ว มันก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายในเกียวโต จนหลายคนเชื่อนะคะว่านี่คือฝีมือของสุกุวาระโนะมิจิซาเนะเขาน่าจะกลับมาในฐานะขององค์เรียวที่มีแรงอาฆาตพยาบาท และกลับมาเพื่อแก้แค้นผู้ที่ทำผิดคิดไม่ดีต่อเขาแน่ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะว่าหลังจากการเสียชีวิตของสุกุวาระโนะมิจิซาเนะไม่กี่ปีค่ะ ในค่ำคืนหนึ่งของฤดูร้อน วิญญาณของมิจิซาเนะได้มาปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งบนเขาฮิเอ ซึ่งก็ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองเกียวโต เพื่อขอให้เจ้าอาวาสเนี่ยไม่เข้ามาขัดขวางการแก้แค้นของเขา จากนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ทั้งฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยแล้ง โรคระบาดแพร่กระจายไปทั่วเมือง 5 ปีต่อมาหลังจากที่มิจิซาเนะตายนะคะ ในปี 908 ฟูจิวาระโนะสุกะเนะ ซึ่งจริงๆแล้วคนนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของมิจิซาเนะนะ แต่เขาเนี่ยหักหลังอาจารย์ แล้วก็สมรู้ร่วมคิดใส่ร้ายมิจิซาเนะไง สุดท้ายถูกฟ้าผ่าตายค่ะ ปีถัดมาในปี 909 ฟูจิวาระโนะโทคิฮิระ คู่แข่งของเขาจำได้ไหมคะ คนคนนี้คือคนที่ยุแยงตะแคงรั่วมือวางอันดับหนึ่ง ที่คอยเป่าหูจักรพรรดิไดโกะ ให้เนรเทศมิจิซาเนะไปอยู่ที่ดาไซฟุคิวชู เชื่อไหมว่าเขาเสียชีวิตแบบไม่รู้สาเหตุ ตอนที่อายุได้เพียงแค่ 39 ปีเท่านั้นค่ะ ไม่พอนะคะ ยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับขุนนางตระกูลฟูจิวาระหลายคน รวมถึงคนที่มีส่วนร่วมในการเนรเทศมิจิซาเนะก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันแบบปุบปับ บางคนป่วยด้วยโรคร้าย บางคนก็ไม่รู้สาเหตุค่ะ รวมถึงลูกชายของจักรพรรดิไดโกะก็ล้มป่วยและเสียชีวิตลงทีละคน เริ่มจากมกุฎราชกุมารแห่งจักรพรรดิไดโกะ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นครองบัลลังก์ก็สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันเมื่ออายุได้ 21 ปี ขณะที่มกุฎราชกุมารองค์ต่อไปที่คาดว่าจะสืบทอดต่อนะคะ ก็สิ้นพระชนม์ตอนที่อายุเพียง 5 ปีเท่านั้น นอกจากนี้นะคะในปี 930 ค่ะ ยังเกิดเหตุฟ้าผ่าสายฟ้าฟาดลงมาที่พระราชวังเซเรียวเดน จนเกิดไฟไหม้ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ได้ฆ่าชีวิตขุนนางหลายคนของตระกูลฟูจิวาระไป โดยเฉพาะคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการปลดยศ และก็เนรเทศมิจิซาเนะก็พากันเสียชีวิตเต็มไปหมด และหลังจากที่สายฟ้าฟาดได้ไม่นานก็มีหลายคนบอกนะคะว่าเขาได้เห็นภาพของมิจิซาเนะที่เคียดแค้นในร่างของไรจินค่ะ เทพแห่งสายฟ้าที่ได้รับความเคารพยำเกรงมากในญี่ปุ่น ไม่กี่เดือนถัดมาค่ะจักรพรรดิไดโงะสิ้นพระชนม์เพราะอาการป่วย ซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าอาจจะเกิดจากอาการช็อก คิดดูสิคะว่าทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปี มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยทางราชสำนักอยู่กันแบบไม่เป็นสุขอีกต่อไป ทุกคนในเมืองหลวงเชื่อกันนะคะว่าผีและวิญญาณของมิจิซาเนะกำลังจัดการเอาคืนคนที่ทำผิดต่อเขาค่ะ แล้วมันก็มีเรื่องที่น่าเอ๊ะน่าชวนให้แปลกใจและขนหัวลุกซู่เลยนะคะ ก็คือไอ้เหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตลอดนะ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยก็แล้วก็ยังคงเกิดฟ้าผ่าแทบทุกพื้นที่ในเกียวโต แต่ยกเว้นที่เมืองคุวาบาระค่ะจำได้ไหมเมืองนี้ไงที่เป็นที่ตั้งของคฤหาสน์ตระกูลสุกวาระจนถึงขั้นที่ว่าชาวบ้านเนี่ยต้องท่องคาถากันเลยนะคุวาบาระคุวาบาระเอามาเป็นคาถาป้องกันฟ้าผ่ากันเลยค่ะเพราะเขาเชื่อกันว่าแม้เหตุฟ้าผ่าทั่วเกียวโตมันจะมาจากแรงสาปแช่งแรงอาฆาตของมิจิซาเนะแต่มิจิซาเนะเนี่ยก็อาจจะยังห่วงคฤหาสน์ที่เคยอาศัยอยู่ค่ะก็เลยเว้นพื้นที่คุวาบาระไปไม่ให้ไฟไหม้ลามมาถึง แล้วมันก็มีเรื่องเล่ากันด้วยนะว่าไอ้พื้นที่เมืองคุวาบาระเนี่ยถ้าใครไปอยู่อาศัยจะเจอเหตุการณ์แปลกๆจนอยู่กันไม่ได้ค่ะ และทุกครั้งที่มีความพยายามจะลบชื่อนี้ออกจากนครเกียวโตก็คือเคยพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อก็แล้วแบ่งที่ดินให้พื้นที่อื่นจนหมดก็แล้วค่ะก็จะเกิดเรื่องราวอาเพศแปลกๆขึ้น ทุกวันนี้นะคะเมืองคุอาบาระเนี่ยยังคงมีเหลืออยู่ในเกียวโตนะแต่ถูกลดขนาดลงมาเหลือเพียงแค่ประมาณ10ตารางเมตรค่ะ10ตารางเมตรจริงๆซึ่งเป็นถนนไม่มีตัวอาคารไม่มีคนอยู่อาศัยมีแค่ป้ายรถเมล์เท่านั้นค่ะแล้วเชื่อไหมว่าเมืองคุอาบาระเนี่ยยังมีรหัสไปรษณีย์เฉพาะตัวอีกด้วยนะก็คือ 6040976 ด้วยจิ๊บไม่ได้ใบ้หวยนะมันมีรหัสไปรษณีย์นี้จริงๆค่ะคือเรื่องแบบนี้นะจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้แต่มันก็เป็นคำถามให้ชวนขนลุกมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ทีนี้กลับมาที่หายนะของเกียวโตในยุคนั้นกันต่อค่ะเพราะเกิดเหตุเพศภัยต่อเนื่องในที่สุดค่ะจักรพรรดิก็สร้างศาลเจ้าขึ้นมาเพื่ออุทิศให้แก่วิญญาณของมิจิซาเนะแล้วก็ฟื้นคืนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาให้หลังจากที่เขาเสียชีวิตลบบันทึกทางการเกี่ยวกับการเนรเทศของมิจิซาเนะออกไป แต่แม้จะทำทุกวิถีทางแล้วก็ตามนะก็ไม่ได้ทำให้วิญญาณของมิจิซาเนะเนี่ยสงบลงค่ะภัยพิบัติในเกียวโตก็ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ทางรัฐสำนักก็เชื่อเลยว่านี่คือคำสาปที่จะส่งผลไปหลายชั่วอายุคนก็พยายามหาทางค่ะที่จะให้ดวงวิญญาณของมิจิซาเนะเนี่ยสงบลงให้ได้และแล้วก็มีหมอผีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่พบว่าวิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้ดวงวิญญาณที่ไม่เป็นสุขของมิจิซาเนะสงบลงได้ก็คือการยกย่องเขาให้เป็นเทพเจ้าชินโตค่ะ ดังนั้นในปีคศ947นะคะก็ได้มีการสร้างศาลเจ้าขึ้นมาให้มิจิซาเนะนั่นก็คือศาลเจ้าคิตาโนะเทนมังกุที่โด่งดังในเกียวโตทางตอนเหนือค่ะ จนในปี 987 หรือว่า 84 ปีหลังจากที่มิจิซาเนะตายไปแล้วค่ะจักรพรรดิอิจิโจก็ได้มีการยกฐานะของมิจิซาเนะให้เป็นเทพเจ้าระดับสูงสุดของรัฐค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้จัดเทศกาลเพื่อเป็นเกียรติให้กับมิจิซาเนะก็เลยทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะมิจิซาเนะเป็นที่รู้จักในนาม tenjin ซามะหรือเทพเจ้าแห่งการศึกษา พอเวลาผ่านไปค่ะความพยาบาทของวิญญาณร้ายก็อ่อนกำลังลงไปจนได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าที่เมตตาแทนมีศาลเจ้าที่บูชาเป็นเทพหลักประจำศาลมากมายเลยนะคะน่าจะมากกว่า 10,000 แห่งในประเทศญี่ปุ่นเลยนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นศาลเจ้าพิเศษที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่าจิงจะไทชะหรือว่าจิงกูค่ะแต่เป็นคำว่าเทนมังกู เด็กนักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะพากันไปสักการะเทพเจ้าแห่งการศึกษาที่ศาลเจ้า tenjin อีกด้วย ศาลเจ้า tenjin มักจะจัดเทศกาลในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็เป็นช่วงที่ต้นพลัมหรือว่าต้นบ๊วยเริ่มจะออกดอกค่ะแล้วก็ยังเป็นช่วงประกาศผลสอบว่ากันว่าต้นพลัมหรือต้นบ๊วยมักจะถูกเชื่อมโยงกับ tenjin ศาลเจ้าที่อุทิศให้กับมิจิซาเนะโดยทั่วไปก็จะมีต้นพลัมหรือว่าต้นบ๊วยอยู่ในบริเวณนั้นด้วยค่ะ มีข้อมูลนะคะว่าตอนที่มิจิซาเนะยังอยู่คฤหาสน์ของตระกูลสุกาวระกับพ่อของเขาตั้งแต่ตอนที่เปิดให้เป็นโรงเรียนกวดวิชาที่จิ๊บเล่าให้ฟังไปตอนต้นไงคือคฤหาสน์สุกาวระเนี่ยเขาปลูกต้นบ๊วยแบบเป็นสวนเลยนะเพราะว่าเป็นต้นไม้สุดโปรดของเขากับพ่อค่ะถึงขนาดที่ว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยนะยังได้สั่งเสียเอาไว้ก่อนตายด้วยว่าให้จัดพิธีศพในช่วงดอกบ๊วยบานโดยที่ไม่ต้องกล่าวคำใดๆส่วนมิจิซาเนะเองก่อนที่เขาจะถูกเนรเทศจากเกียวโตไปยัง dazaifu เขาก็ได้เขียนกลอนอาลัยอาวรณ์ถึงต้นบ๊วยในคฤหาสน์ที่เกียวโตด้วยนะทำนองที่ว่าชาตินี้เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นดอกบ๊วยต้นนี้บานอีกแล้วใช่ไหม แล้วพอมิจิซาเนะถูกเนรเทศมาอยู่ที่ dazaifu เขาก็โหยหาต้นบ๊วยที่เขาโปรดปรานมากค่ะจนคืนหนึ่งต้นบ๊วยที่เขารักก็มีใจปรารถนาแรงกล้าคิดถึงนายอยากจะได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้เป็นนายอีกครั้งมันก็บินมาเลยค่ะจากเกียวโตไปยังเกาะคิวชูคิดดูเกือบ700กิโลเมตรเพื่อมาอยู่กับมิจิซาเนะที่ dazaifu บินมายังไงไม่รู้นะปีกก็ไม่มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ก็ยังไม่มาซึ่งนี่ค่ะก็กลายเป็นตำนานบ๊วยบินไปในที่สุดแล้วก็เป็นสาเหตุที่ศาลเจ้าเทนมังกุทั่วประเทศมักจะมีต้นบ๊วยก็เพื่อบูชามิจิซาเนะค่ะ จนถึงตอนนี้ต้นบ๊วยต้นนั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่ศาลเจ้าเทนมังกุดาไซฟุใน fukuoka ซึ่งที่นี่ก็คือศาลเจ้าเทนมังกุหลักนะคะที่สร้างขึ้นเหนือหลุมศพของมิจิซาเนะโดยดอกบ๊วยที่ศาลเจ้าเทนมังกุจะบานเร็วกว่าที่อื่นซึ่งมันก็ตรงกับช่วงเวลาที่มิจิซาเนะเสียชีวิตด้วยค่ะ จบค่ะ